มีดีที่ KU CSC
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายมานพแสงขานชื่อเล่นบอสครับ
ดิฉันนางสาวณัฐวดีพ่อลีละชื่อเล่นน้ำหวานค่ะ
พวกเราเรียนคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์
สาขาวิศวกรรมอุตสาหการค่ะ
ต้องเท้าความนะครับ ในอดีตผมมีความชอบในการวางแผนวางระบบการทำงานต่างๆ และก็ให้ทำงานได้ปลอดภัยครับ แล้วก็มีความชอบในทางด้านกลศาสตร์ทางด้านเครื่องกลประเภทนี้ครับ แล้วก็สาขาวิศวกรรมอุตสาหการก็ตอบโจทย์ในจุดนี้พอดีเลยครับ
ของหนูนะคะก็ที่เลือกเรียนสาขานี้ก็เพราะว่าชอบในการวางแผนระบบการทำงานเพราะว่าการเรียนทางด้านวิศวกรรมอุตสาหการคือเราไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับวิศวะอย่างเดียวค่ะแต่ว่าเราทำงานเกี่ยวกับหลายๆด้านหลายๆทางเรารวมกับการเงินก็ได้การบัญชีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกเรียนวิศวกรรมอุตสาหการเพราะสาเหตุนี้แหละค่ะ
ถ้าพูดถึงความยากก็ในขั้นนับจากมัธยมมาคือประมาณ สองถึงสาม ขั้น ถ้าเราใส่ใจในการเรียนนะครับ แล้วก็ขยันทบทวนบทเรียน มีสิ่งไหนสงสัยก็สอบถามอาจารย์ สอบถามเพื่อนประเภทนี้ครับ
ถามว่ายากไหมหนูก็ว่าพอระดับหนึ่งค่ะเพราะว่าบางอันที่เราเรียนในตอนมัธยมมันก็ยังไม่ได้ยากขนาดขึ้นมาเรียนมหาลัยค่ะแต่ว่าถ้าเรามีความพยายามเราขยันนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยขยันเพิ่มอีกนิดนึงเราก็จะได้แล้วล่ะค่ะ
ผมอยากเข้าในบริษัทไทยเบเวอเรจครับ อยากเป็นควบคุมความปลอดภัยและก็ตรวจสอบสินค้าประเภทนี้ครับ
ของหนูอยากทำงานอยู่บริษัท บี เอ็ม ค่ะเพราะว่าอยากดูว่าเขาผลิตรถกันยังไงอยากอยากดูรถนะคะ <laughs> ชอบค่ะ
เพื่อนๆและอาจารย์นะครับมีบทบาทอย่างมากในการเรียนครับ เช่นอาจารย์นะครับเราสามารถสอบถามปรึกษาเรื่องต่างๆ เช่นเรื่องเรียนหรือเรื่องในชีวิตต่างๆครับ อาจารย์เขาก็จะให้คำแนะนำทั้งอาจารย์ที่ปรึกษาหรืออาจารย์ที่สอนครับ
ค่ะเพื่อนเราก็สามารถช่วยเราได้แบบว่าถ้าเราป่วยเราไม่สบายเราฝากเพื่อนลาอาจารย์ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยตามงานให้เราได้ในงานที่เราทำไม่ทันค่ะค่ะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆที่จบม หก นะคะก็อยากให้เข้ามาเรียนสาขานี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรจากม หก หรอกค่ะแต่ว่าถ้าเราขยันเรามีความขยันเราแบบอดทนนิดๆหน่อยๆเราก็ทำได้แล้วค่ะถ้าใครสนใจก็เชิญมาเรียนเยอะๆนะคะ
ฝากถึงน้องๆม หก นะครับที่ตัดสินใจยังไม่ได้ว่าจะเรียนอะไร ลองมองที่อุตสาหการได้นะครับ เราอยู่แบบครอบครัวไม่ยากอยู่กันง่ายๆครับผม